สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะค่ะมาพบเจอกันนะคะ ในเสาร์ของวันที่ 18 สิงหาคม 2565 นะคะเนาะเอ่อพี่น้องแฟนคลับทางช่องนะคะเรียกร้องเขามาหลายค่ะให้มาติดตามแนวทางตัวเลขของปู่ห้วยโมงนะคะ เนื่องจากในงวดที่ผ่านมานะคะกับเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะเนาะ8342 นะคะ พี่น้องค่ะผู้ใดที่ติดตามแนวทางของปู่กับสีหูนะคะ จังใดก็มารอติดตาม รับชมรับฟังแนวทางน้ำกันนะคะ เขามารับชมคลิปนี้แล้วมักหรือว่าชอบฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะสิได้บ่พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะคะก็มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางน้ำกันเลยค่ะ การนมัสการค่ะปู
กรารนมัสการครับปู่
่
อ่าเจริญพรเจริญพร
กราบนมัสการปู่
อืมอ่า
ปู่ชุดเต็มปู่เฮ็ดแล้วไปเนาะครับ
ค่ะ FC มาตามตัวเลขแนวทางกับปู่ต่อปู่
สุดเต็มมันมันเฮ็ดผิดมื้ออื่นจังเอาได้บ่
อืม
โอ
หรือสิต้อนแรงก็ได้ ให้เฮ็ดจักข้าว
ตอนแรกบ่ปู่
อืม
อืม ตอนแรกก็ได้เนาะปู่เนาะ
บ้านนี้ตอนเช้านี่สิให้หยังไปล่ะปู่
ตอนเช้านี่
เอาเลขวิ่งบ่
ให้เลขวิ่งไปเลย คือว่างั้น
อ๋อ
ครับเอาเลขวิ่งไปซะก่อน
FC คอมเมนต์มาหลายเด้ปู่ว่าให้มาตามตัวเลขแนวทางปู่ห้วยโมงให้แน่ ก็เลยพากันเฝ้ามาแต่เช้ามาตามตัวเลขแนวทางกับปู่
ครับ
ปูยังเฮ็ดบ่ทันแล้วเนาะครับ
แม่นปู่ยังเฮ็ดบ่ทันแล้วเฮ็ดแล้วแล้วแต่ว่าปู่เฮ็ดผิดเนาะปู่สิแก้ไขใหม่
มันเฮ็ดผิดมันเฮ็ดหลักผิด
ครับ
แม่น
หมู่เจ้ามาเบิ่งอ้าวมันผิดตัวนี่ว่าซั่นเทิงท่าพวกนี้ล่ะว่าที่เขามาแต่เมื่อวานเมื่อก่อนเขาบ่
อืม
ครับ
เขามา
อ่า
แต่ว่าเลขวิ่งเฮางวด ฟันได้คักงวดแล้วมัน
อืม
ครับ
แปดให้วิ่งบนอย่างเดียวเลย
แม่น
ล่างให้สองให้วิ่งสองอย่างเดียว
เก็บไว้นะ
นี่เป็นชุดเต็มปูครับพี่น้อง
อืม
แปดสามครับผม
ปากกาแดงปากกาแดงมา
นี่เด้อครับ เข้าชุดเต็ม
เอามาในแม่นะเอาไปว่วงกัน
อ๋อ
นี่ครับพี่น้องครับ ชุดเต็มปูเข่าครับผม
สองสี่สี่สอง
เลขวิ่งเขาทั้งล่างทั้งบน
ผู้ใดติดตามปูหอยโม่งกับคงสิโศกสีมานไปครับพี่น้อง
นั่นดิ
ล่างนี่เข่าตัวกลับเนาะปูเนาะ
สอง
อืม เขาต้องกำบ่มันมันให้พิษ
ในชุดนี้
แม่น
มันให้พิษมันเอาตัวที่ให้พิษ
ครับผม
ถ้าถ้าถ้า FC ท่านใดซื้อกลับก็สิถูกเนาะ2442เนาะ
โอ้ครับ
เพราะว่า
ส่วนวิ่งพี่น้อง
อืม
วิ่งเข่าทั้งบนทั้งล่างนะครับ ปูเน้นอยู่ที่แปดครับผมกะออกบนเนาะครับห้าแปดสามครับพี่น้องนี่ครับ
แม่น
ตัวร่องปูครับนี่เลขวิ่งก็คือสองครับก็มาเข่าสี่สองครับผมเลขล่างเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาสำหรับ
มาบนล่างเลยนะครับ
สำหรับตัวเลขแนวทางปูหอยโม่งครับ FC ก็
คอมเมนต์เขามาหลาย
คอมเมนต์เขามาหลายครับผมตามให้แน่ตามให้แน่ครับ
ว่าให้มาตามชุดเต็ม
มือมือแรงจังเขามาเอาถ้าเขามา
ถ้าผู้ใด
หา
บ่มักชุดเต็มก็รอชุดตัดเด้อครับ เด้อคันผู้ใดว่าหลาย แต่ว่า FC ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่ามักชุดเต็มของปูก็มีครับผม
อืม
ถ้าผู้ใดว่ามันหลายตัวรอเป็นชุดตัดครับผม ตัวเลขแนวทางของปู
เพราะว่าชุดเต็มนี่ซื้อแล้วนั่งทาเอาเงิน
เอาอันชุดก่อนบ่บ่ได้อัน ได้ชุดอันเลขสองหลักไปบ่ชุดก่อน เลขสองหลักอะไหมหลักสองก็หลักแปดไหม
ว่าได้ไปที่ปู
บ่บ่ได้ไปหน้าปู
อืม มันได้เขาสั่นก็
ครับ
มีแต่ชุดเต็มนี่ครับ
มันชุ่มพุ่นแล้วได้
ได้แต่ชุดเต็มไป
ครับ
ปูให้มันหลักสองกับหลักกันนั่นปูเน้นให้แปด
เลขวิ่ง
ครับ
สามกับแปดห้า
บนล่างครับผมนี่ครับ วิ่งบนล่างครับ
ครับว่าเป็นหยังปู
ปูหวยโม่งงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมหกหาครับ เข้าบนเด้อครับนี่ ตัวปูเน้นครับผมผมนี่แปดวิ่งแปดเข้าบน แล้วก็ล่องสองนี่กำลงมาล่างครับผม
อ่าปูมื้อนี้เช้านี้เอาแตะเล็กวิ่งที่ปู
มือนี่ปูให้เลขวิ่ง
อืม เจ็ด
ครับอ่า
ไปก่อนครับ
เจ็ดกับหนึ่ง
คุย ครับ
เขียนเลย
ถ้าผู้ใดล่อชุดเต็มก็คือ อาจจะเป็น
คันเขามา
มืออื่นครับผม
คันขับเขามาเทียหนึ่งกับเทียสองนั่น
เจ็ดหนึ่งบ่ปู
ได้ไปอันนั้นโลดอืมเจ็ดกับหนึ่งอย่าไปว่าเจ็ดหนึ่งเด้
เจ็ดเจ็ดกับหนึ่ง
เจ็ดกับหนึ่ง
อืม
วิ่งเจ็ดกับหนึ่งบนล่าง
อืม
บนล่างได้เป็นบ่ปู
เออผลเลยเดี๋ยวสิฟันโท่งให้ดอก
ครับ
เลย
จักสามสี่มือวัน
ครับ
อืม
น้องหันปูฟันโท่งให้เลยแปดบน
ครับ
สองล่างซุ่มปัตตานีผลก็เจ้า
อืม เดี๋ยวจะเอาไปสู้คุยคุยแล้วปูปูหมันบ่
นำบ่ ก็หมันแน่
อ๋อครับก็ได้บนได้แก้วอยู่ที่ปูครับเอานี่ครับสำหรับชุดเต็มเด้อครับ
อืม
นี่เป็นหลักฐานอ้างอิงนะครับ FC เฮาเพราะว่า
แม่นหลักฐานอ้างอิงงวดก่อน
ชุดเต็มของปูหอยโม่งนี่ ก็คือบ่ค่อยหลุด ก็คือ FC เว้าอยู่ตลอดปูก็มั่นใจอยู่ตลอด แล้วก็สำหรับงวดนี้นะครับ แอดกสิมาตามจนถึงโค้งสุดท้ายนะครับ มื้อนี้ก็มากะว่าสิมาเอาชุดเต็มละปูเฮ็ดบ่ทันแล้วนะครับ ก็เลยปูว่าเลยสิให้คลิปนี้เอา
เลขวิ่งไปก่อนครับ
เลขวิ่งไปก่อนว่าซั่นปูว่านะครับ
วิ่งบนล่างครับ ปูให้ไปเจ็ดกับหนึ่งครับผม
นี่ผู้ว่านผู้อ่อนตัวนี้ให้สูงวดมังหัน
ครับ
ครับ
ให้
เน้นตัวใดปูวิ่งนี่
อืม
เน้นตัวใดให้บ่
โอ้ยว่าคนธรรมดากันมันบ่ทันได้นั่นวัดมันมันเจ็ดละบน
โอ้วิ่ง
ว่ามันเจ็ดเนาะ
อืม
เจ็ดบน
ปูเนาะ
อืม
เนาะนิ่นเน้น
อืม คัน
มัก
เจ็ดบน
วังหันมันคักโพดได้วังหันนะ
ครับ
อืม
ฝันก็เขาคักโพดจนว่าห่วย ฟันทุ่งรวดว่าแปด
อืม ครับ
ครับ
คืออันเก่าเฮานั่นล่ะเก่า
นี่ของเจ้าอะ
ครับ
มาบนนั่น
เอาเอาเลขวิ่งไปก่อนครับพี่น้อง ส่วนชุดเต็มรอเด้อครับ เด้ออาจบ่แน่ก็จะเป็นตอนเย็น
มือแรงมือแรง อืม
ครับคลิปต่อไป อาจบ่แน่ก็จะเป็นมื้ออื่นครับผม รอให้ปูคัดให้ก่อนครับผม
คัดให้คักๆก่อน
ปูคัดว่าได้แล้วว่าซั่นครับ
คัดให้เน้นๆ
อืมครับอ่า
มันเฮ็ดแล้วล่ะมันมันผิดหลัก
ครับ
ครับ
เฮ็ดแล้วผิดหลักเนาะปู่
อืมผิดหลัก
อืม
แก้ไขใหม่มื้อแลงเนาะ
อืม
เพราะท่านอยู่หรอกครับเพราะว่ายัง
อ่า
อีกโดน
มินี่เกาเลขวิ่งไปก่อนส่วนสำหรับเลขวิ่งปูกับบ่บ่พลาดเด้อครับงวดว่างได้เข่าครับผม
วิ่ง
ทั้งบนทั้งล่างเลยครับ พี่น้องครับ
ถือว่าบทลางเลยแหละ
ครับ
แม่นเข้าเทิงบนเทิงล่าง
แปดครับผมแปด
แปดกับสอง
กับสองปูให้วิ่งบนล่างครับ เข่าทั้งบนทั้งล่างครับ พี่น้องเลขวิ่งเอาไปก่อนครับ
วงเน้นแปดเนาะ
ครับงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนที่จะถึงนี้นะครับ
ลอง
ปูหวยโม่งเฮาวิ่งไปที่เจ็ดกับหนึ่งนะครับ ปูก็ว่าให้น้ำหนักไปที่เจ็ดแต่อันนี่เป็นเพียงเริ่มต้นเนาะปูเนาะ
เมื่อวานเออเมื่อ
แม่น
ครับ
วานก็เจ้าโทรมาอยู่ เอ้ามันปู่คือว่าลงทันลงเลขงวดนี้เจ้าเก่าเลขออกคือลงว่าซั่นอ้าว
ครับ อืม
บ่ทันได้เห็นผู้ใดมานี่ว่าซั่น
ครับอืม
ครับ
คือใครก็โทรมาหลายคนอยู่ดอก
ชบา ชบากับทีมงานชบากับว่าท่านมา
เออรอเบิ่งสักก่อนว่าซั่น
ลงให้มื้อนี้ละ แต่ว่า บอกว่าเนี่ยอาจสิเป็นตอนแรกนี่ล่ะปูปูเฮ็ดเลยมื้อนี้
ครับ เดี๋ยวสิมาตามให้เด้อครับ
นี่แล้วนี่ได้นี่ก็
ผู้ใดเป็น
ครับ
เฮ็ดแล้ว
FC ครับ
จักหน่อยก็เฮ็ดแล้ว
นำตัวเลขแนวทางติดตามตัวเลขแนวทางของปู่ห้วยโมงอยู่เป็นประจำกายพลาดครับผม เขามาแล้วกกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ เพื่อสิบ่พลาดตัวเลขแนวทางของปู่ห้วยโมงครับ
ครับสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณปูเด้อครับ ที่แบ่งปันแนวทางให้ FC ครับ
ครับผม สาธุครับปู่
ครับ
อ่าเจริญพรเจริญพร
สาธุครับ
สาธุ
พี่น้องได้ที่ติดตามปู่นำตัวเลขแนวทาง
ค่ะหลังจากที่เบิ่งแนวทางจากปูมาแล้วนะคะ ปูก็ให้เลขวิ่งมาก่อนเด้อค่ะ พี่น้องคะเอาเลขวิ่งไปพิจารณาก่อนนะคะ ปูนัดตอนแรกนะคะ ในชุดเต็มเราจังมาติดตามต่อนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ